ใครมาลักเปิดตู้เย็นเนี่ย ใครมาลักเปิดตู้เย็น ใครมาลักเปิดตู้เย็นวะ โอ้โห ลักเปิดตู้เย็นตะวันเลยตะวันเลยหมาน้อยเอ้ย ร้อนตะวันเลยไง โอ้ย กี่หมาเอ้ย โอ้โห เปิดลักเปิดตู้เย็นตะวันเลยไง จ่ายค่าไฟเดือนเท่าไหร่เนี่ย เออ เออให้พ่อถูกหวยใหญ่ที่จะติดแอร์ให้เลยโอ้ เข้าไปตู้เข้าไปตู้ นี่ ต้องช่วยค่าไฟกันนะ รู้ไหมต้องช่วยค่าไฟกันนะอย่างเงี้ย มันนั่งนะหน้าตู้เย็นเลย เออเอา เอาเลย ไอ้นั่งพักหนึ่ง เออ มันเย็นดีไง มาเลยดิเอาเอาเอาให้พักหนึ่งเนาะ ลูกล่ามันร้อนแต่หัววันเลย เยอะดิ ร้อนจริงๆร้อนจริงๆ จริงๆร้อนจริงๆกระถางส่วนตัวเขาเรียกอะไรเขาเรียกอ่างส่วนตัว มาตกเปียกเร็ว เร็ว ตกเปียกมาจะบายเร็ว เร็ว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  อ่ะ มันจะบายที่สุดที่สุด นี่ จะเจอ เปียกแล้วเปียกแล้วโอ้ตาขนจังเดี๋ยวมันจะบายนี่ เดี๋ยวต้องไปฉีดตูดหมอฉีดตูดอีก ร้องไห้แงแงอีกร้องไห้แงแง ไอ้อ่านี่